นี่คือสตูเทราที่บอกใช่ไหมครับเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวอะไรเหมือนน้ำแดง
ใช่ค่ะสตูตุระ
เป็นมันเป็นลักษณะเป็นเป็นเป็น oil หรือเป็นลักษณะเป็นน้ำเหม็นไหมหรือหอมไหมหรือหวานหรือเป็นยังไง
เป็น oil ค่ะออริโอ ออไม่เหม็นค่ะ ก็จะหอมแล้วก็บำรุงเส้นผมเข้าสู่
แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมยังไงได้บ้างครับตรงนี้
ก็คือผมที่แบบว่าหลังจากการทำเคมีทุกครั้งนะคะ
อืม
ต้องใช้ตัวนี้เพื่อปรับโครงสร้างของเส้นผม เพื่อไม่ให้ผมสีดัดย้อมยืดพวกนี้ค่ะ ที่ปกติถ้าเราไม่บำรุงหลังการทำสีผมนะคะ
อืม
ผมก็จะเกิดการแห้ง แล้วก็ไม่มีน้ำหนัก
อ๋อ
แต่ว่าทางร้านก็จะตบท้ายด้วยตัวนี้ทุกครั้งหลังการทำ
อ๋อ ค่าทำสำหรับการ
สปาล่ะคะ
สตูเทราตัวนี้ฮะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
ก็จะเอ่อสองตัวนะคะก็จะเป็นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ สองขวด
บาทสองขวด
คือถ้าเกิดเป็นผมยาวก็ประมาณสองขวดถ้าผมสั้นแบบผู้ชายก็แค่ขวดเดียวก็อยู่
ใช่ค่ะผมยาวก็สองขวด ค่ะขวดเดียวก็อยู่ค่ะ
ขวดเดียวเท่าไหร่ครับ
แปดร้อย บาทค่ะ
ถ้าสองขวดพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ค่ะหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการทำครับ
สิบห้า นาทีก็ได้แล้วค่ะ
สิบห้านาทีก็เสร็จแล้วบำรุงเรียบร้อยหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วสภาพผมก่อนทำกับหลังทำเนี่ยมันแตกต่างกับเยอะไหมฮะแล้วว่าหรือว่าหรือว่าถ้าเป็นถ้าเทียบกับเทคนิคตัวเก่าที่เป็นลักษณะ hot oil หรือว่าเป็นการใช้ครีมนวดธรรมดา หรือว่าการใช้อบไอน้ำโดยธรรมดามันต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เห็น
ตัวตัวนี้ถามว่าตัวนี้ต้องใช้ความร้อนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ มันเป็นสปาเย็น สปานาโนมิกใช้กับเครื่องนี้
เป็นสปา
เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ
เป็นเป็นเป็นการพ่นควันเพื่อให้เกิดความเย็นไอระบบไอน้ำในลักษณะนาโนมิก
ถูกต้องถูกต้อง ระบบ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วใช้ใช้ระบบตัวนี้เนี่ยกับตัวนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ความร้อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้ความร้อน
คือไม่ต้องแสบหนังหัวด้วยไม่ต้องใช้ความร้อนด้วย
ใช่ใช่ลูกค้าจะรู้สึกเย็นในการทำนะคะ
เย็นสบายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเย็นสบายค่ะ
นั่นคือเทคนิคที่อาจารย์แหม่มนำมาฝากในวันนี้ครับ
ค่ะ